บอกเลยว่าวันนี้คลิปนี้ไม่ดองแน่นอน มึงดูวันที่โทรศัพท์กูด้วย อันเนี้ยกูไม่ได้แคปล่วงหน้ากูแคปมาเมื่อกี้นี้เลย ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม PMZTHUNDER เช่นเคย ก็วันนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Spider-Man Across the Spider-Verse นั่นเองนะครับผม ก็คือหนังภาคต่อของภาค Into Spider-Verse นะครับผม คือจริงๆมันจะมีคลิปดองก่อนนะเนี่ยที่จะมาคลิปนี้แต่ว่าผมเราไม่ไหวอะ่ะ คือมันคันปากอยากจะพูดอะ่ะ คือไม่อยากจะลงก่อนไอ้2คลิปที่ผมดองไว้อะ่ะ ก็คลิปนี้น่าจะได้ลงประมาณวันจันทร์นะผมหรือไม่ก็อาจจะวันนี้ช่วงเย็นๆหน่อย แต่ผมว่าอาจจะวันจันทร์มึง เพราะว่าผมก็มีงานอย่างอื่นต้องทำนะผมพวกการบงการบ้านอะไรพวกนี้นะ แต่เอาเป็นว่านะ ก็มาเข้าเรื่องเลยดีกว่า Spider-Man Across the Spider-Verse นะครับผม บอกก่อนเลยว่าผมเอาไปเลย10เต็ม10คือ เรียกว่ามันแทบจะสมบูรณ์แบบเลยหนังเรื่องนี้นะผม คือเป็นแอนิเมชันที่แบบว่ามันเหนือความเป็นแอนิเมชันไปเยอะมากๆ คือแม่งสุดอะคือแบบงานภาพแสงสีเสียงคือแม่งได้จริงๆอะ มันคือภาพแบบ 3D ที่ยังคงความเป็น 2D ไว้อยู่อะงงไหมคือง่ายๆมันคือภาพ3มิติที่มันยังคงมีลายเส้นเหมือน 2D อยู่อะครับผม และเนื้อเรื่องนะผมบอกเลยว่าเนื้อเรื่องเนี่ยไอ้พวกซีนดราม่าซีน comedy ไอ้พวกนี้คือทำมาดีมากๆนะครับผม แล้วก็เนื้อเรื่องที่ทำให้คนดูอ่ะมันลุ้นติดตามแล้วก็ฉากตอนจบที่จบได้แบบละครไทยมากนะครับผม แล้วก็ฉากบู๊ฉากแอคชั่นที่มันแบบมันเลิศมากนะครับผม ส่วนตัวเนี่ยผมชอบภาค Across the Spider-Verse มากกว่าภาค Into Spider-Verse นะครับผม คือผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันดูคงที่มันดูจะ perfect มากกว่า คือเราได้เห็นไมล์ มอราเลสทุยอะไรวะ Miles Morales นั่นแหละ เราได้เห็น Miles Morales ที่ โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมากกว่าภาคแรกนะผมที่ภาคแรกเนี่ยยังคงแบบมีความเป็นเด็กอยู่ยังไม่ค่อยรู้อะไรเป็นคนไร้เดียงสา แต่ภาคเนี้ยเขาสามารถตัดสินใจทำอะไรเรื่องตัวเองได้แล้ว สามารถช่วยตัวเองได้นะผมสามารถแบบตัดสินใจตัวเองได้ และเหมือนแบบภาคเนี้ยพ่อแม่ของเขาอ่ะค่อนข้างจะเข้มงวดกับลูกพอสมควรนะผมคือเขาอยากให้ลูกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะคือเขาอยากจะอยู่บรุกลินต่อ แต่ว่าไอ้ตัวไมล์เนี่ยเขาอยากไปเรียนที่อื่นแบบอยากไปอยู่ที่แบบนิวยอร์กอะไรพวกนี้นะผม คือแบบ คือเหมือนแบบเขาอยากจะสยาย อะไรนะคือเหมือนไมล์ มอราเลสเนี่ยเขาอยากจะสยายปีกในตัวเองนะผม คือภาคนี้มันจะมีความแบบมีความเป็นหนังครอบครัวเข้ามาเอี่ยวอยู่ด้วยเล็กน้อยนะผม คือมันได้เห็นทำให้เราได้เห็นแบบมุมมองของความเป็นลูกที่ อยากจะออกไปสยายปีกด้วยตัวเองกับพ่อแม่ที่พยายามจะปกป้องลูกพยายามให้ลูกอยู่ในที่ดีๆจนเหมือนกับการกีดกันมากกว่านะครับผม เราได้เห็นมุมมองหลายๆแบบของทั้งความที่เป็นเด็กวัยรุ่นที่แบบอะไรอะยังเป็นแบบอยู่ในวัยต่อต้าน และแต่ทั้งความเป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่าหัวแข็งแบบพยายามจะแบบขัดขวางลูกอะไรพวกนี้ใช่ไหม เอาเป็นว่าเรื่องนี้ผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเพราะว่าผมไม่ใช่คนที่เข้าใจหัวอกอะไรพ่อแม่ขนาดนั้นนะผม ไม่ใช่ผมพูดผิดผมหมายถึงว่าผมไม่ใช่คนที่แบบมีความแบบรู้เรื่องเกี่ยวความเป็นครอบครัวผมไม่ใช่คนที่แบบว่าแบบลึกซึ้งหรือแบบดราม่าเก่งอะไรอย่างนี้นะ เกี่ยวอะไรกับดราม่าเก่งวะ นั่นแหละนะผมเอาว่าผมไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องปัญหาครอบครัวอะไรมากมายแต่ว่า เอาเป็นว่าพูดถึงเรื่องแบบอะไรงานภาพอะไรอย่างนี้ดีกว่านะ คืองานภาพเนี่ยบอกเลยว่า สวยมากนะผมสวยกว่าภาคแรกเยอะมากคือมันก็ยังคงแบบความเป็นแบบอะไรนะ Spider-Verse อยู่ที่แบบว่ามันจะมีแบบอะไรภาพแบบวับวาบภาพวูบวาบอะไรพวกนี้ใช่ไหมเหมือนแบบเป็นการ error เหมือนการกระตุกเหมือนบั๊กอะไรพวกนี้ใช่ไหม ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขอแอบตินิดนึงคือรู้สึกว่าภาคเนี้ยไอฉากที่มันแบบวูบวาบฉากแบบอะไรอะฉากเหมือน error เนี่ยมันดูเยอะเกินไปอะคือมันดูเยอะจนบางทีผมรู้สึกผมตาลายผมมึนหัว แต่มันจะมีในเรื่องของเนื้อเรื่องแล้วก็แบบบทสนทนาที่แบบว่ามันจะมากลบเรื่องของภาพมัวภาพวูบวาบอะไรพวกนี้ไปได้นะผม ทำให้เราเนี่ยไม่ได้ไปโฟกัสกับอะไรนะกับภาพที่มันวูบวาบแล้วก็มาโฟกัส กับบทที่มันพยายามจะเล่าอะไรพวกนี้ใช่ไหมทำให้เราคือจะลืมไปพวกภาพนี้ไปหมดเลยนะผม และบอกเลยนะนี่ขนาดผมดูซาวด์แทร็กนะ คือบอกเลยว่าผมเป็นคนที่ชอบดูหนังพากย์ไทยมากกว่าคือผมรู้สึกว่า คือหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยดูซาวด์แทร็กมันได้ความเป็น original มากกว่าจะได้ความอินมากกว่าใช่ไหม แต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าพากย์ไทยเนี่ยถ้าผมดูนะผมจะอินมากกว่าคือแบบเราจะเข้าใจ บทสนทนาแล้วก็บทพูดอะไรได้อย่าง 100% นะผมคือบางคำเนี่ยคือผมเป็นคนที่อ่านอังกฤษออกเข้าใจภาษาอังกฤษนะผมเรียนอินเตอร์แต่ว่า คือผมก็ไม่ได้แบบว่าเข้าใจอังกฤษแบบทุกเม็ดทุกคำอะไรขนาดนั้นนะผม คือบางทีที่มันแบบพูดรัวๆพูดเร็วๆเนี่ยผมก็ฟังไม่ทันเหมือนกันนะผมก็ต้องมาอ่านซับด้วยอะไรพวกนี้ใช่ไหม และคือแบบเกือบจะทุกครั้งที่ผมดูหนังแบบซับไทยผมจะรู้สึกว่าหนังมันยาวผิดปกตินะผมคือแบบบางทีที่ดูซับไทยเนี่ยคือผมจะรู้สึกว่ามันมีความน่าเบื่ออยู่หน่อยนึงนะผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะ แต่ว่าที่ผมดูซับไทยเนี่ยเพราะว่าคือ กูไม่มีทางเลือกนะผมคือตอนที่ผมไปดูเนี่ยคือมันในตอนที่ผมกำลังจองตั๋วมันเป็นตอน 5:20 แล้วทีนี้ภาคซับไทยมันจะมีตอนช่วง 5:30 แต่ว่าภาคไทยเนี่ยมันจะมีอีกทีคือตอน ทุ่มครึ่ง ซึ่งกูไม่รอแน่ๆนะผมกูเลยต้องจำใจดูแบบซับไทยไปเนาะ แต่ว่า พอผมเข้าไปดูเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย ขนาดกูดูซับไทยนะเนี่ยกูยังรู้สึกว่าหนังมันเดินเรื่องเร็วมากคือไม่ใช่ว่าหนังมันรวบรัดหรือว่าเดินเรื่องแบบเร็วนะทำให้เราแบบไม่เข้าใจคือมันหนังมันเดินเรื่องเข้าใจแต่ว่าที่มันรู้สึกเร็วเนี่ยเพราะว่า มันทำให้เรา enjoy กับหนังได้แบบได้เยอะมากๆคือแบบขนาดเป็นซับไทยนะคือมันยังทำให้เราแบบ enjoy รู้สึกสนุกได้ทำให้หนังอ่ะ2ชั่วโมง20นาทีเนี่ยมันเร็วมากๆสำหรับผมนะผม และผมรู้สึก happy มากๆนะผมกับหนังเรื่องนี้นะเป็น2ชั่วโมงครึ่งที่มีความสุขนะผมถึงจะเป็นซับไทยก็เถอะแต่ว่าผมก็มีความสุขเหมือนได้ดูพากย์ไทยเลยนะผม และคือภาคนี้มันจะแบบเล่าเรื่องของตัวละครบางตัวที่ทำให้เรารู้สึกผูกพันรู้สึกอินกับตัวละครนี้มากขึ้นอย่างเช่นกวนสเตซี่เงี้ยมันจะเล่าเรื่องแบบว่าอ๋อเกวนเนี่ยมีเพื่อนชื่อปีเตอร์พาร์เกอร์คือเป็นปีเตอร์พาร์เกอร์ของจักรวาลของเกวนสเตซี่นะผม ก็คือเนี่ยคือเขาแบบอยากเป็นคนพิเศษเหมือนเกวนใช่ไหมทีนี้มันเลยทำการทดลองกับตัวเองจนกลายเป็นลิซ่าร์ดและทีนี้มันตายปุ๊บพอเกวนมาเห็นศพเนี่ยมันก็เข้ามากอดใช่ไหมเหมือนตามภาษาเพื่อนรัก ทีนี้พ่อมันมาเห็นที่เป็นตำรวจนะพ่อมันก็เข้าใจผิดว่า สไปเดอร์วูแมนเนี่ยคือคนที่ฆ่าปีเตอร์พาร์เกอร์นะผมทีนี้มันก็เลยกลายเป็นแบบความดราม่าที่แบบว่าพ่อต้องไล่จับลูกตัวเองที่ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าภายใต้หน้ากากนั้นคือเกวนสเตซี่ที่เป็นลูกตัวเองนะผม แล้วก็ไมล์โมราเลสเนี่ยที่แบบว่าคือพยายามจะสยายปีกพยายามจะแบบทำให้ตัวเองอิสระจากพ่อแม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือเหมือนแบบเขาไม่ค่อยเข้าใจพ่อแม่เท่าไหร่ว่าแบบว่าพ่อแม่เขาต้องการอะไรกันแน่ใช่ไหม ซึ่งอันนี้เนี่ยผมแอบเข้าใจไมล์นะคือแบบว่าคือพ่อแม่บางทีมันก็หัวแข็งไปนะคือมันเหมือนแบบเลี้ยงลูกในเหมือนเป็นกบในกะลาคือแบบไม่ยอมให้ลูกแบบไปสยายปีกด้วยตัวเองไม่ยอมให้ลูกแบบอะไรอะไปเจอสังคมใหม่ๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อยู่แบบเหมือนอยากให้ลูกอยู่แต่บรุกลินอยู่แต่ในสังคมเดิมๆอะไรเงี้ย แล้วก็นอกจากเรื่องของบทความดราม่าความ comedy เนี่ยสไปเดอร์แมนแต่ละตัวเนี่ยคือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ผมชอบมากๆนะผม ไม่ว่าจะเป็นไอตัวสไปเดอร์พังนะผมหรือว่าไอสไปเดอร์แมนอินเดียใช่ไหมที่โอ้โหชื่อแม่งกูจะโดนไหมเนี่ยคือชื่อแม่งเนี่ยภาษาอังกฤษมันชื่อ ประวิตร ใช่มันชื่อประวิตรนะผม Pravite อ่านพร้อมกันประวิตร เล่นซักกูอยากดูพากย์ไทยจริงๆกูอยากรู้ว่ามันจะพากย์ออกมาเป็นยังไงมันจะแบบกล้าพูดชื่อนี้ออกไปหรือเปล่าวะ แล้วก็ตอนจบที่เหมือนแบบไมล์เนี่ยมันมาอยู่อีกมิติหนึ่งคือมันแบบมันรู้เรื่องไงว่าแบบว่า มันพยายามจะช่วยพ่อใช่ไหมคือไอตัวมันชื่ออะไรนะมิเกลป่ะน่าจะใช่นะผมที่บอกว่าคือไมล์เนี่ยมันต้องเสียพ่อไปจากการแบบอะไรจากการแบบที่ตัวร้ายมันชื่อสปอตใช่ไหม มันอาจจะต้องเสียพ่อไปจากการแบบจู่โจมของสปอตอะไรสักอย่างนี่แหละ ทีเนี้ยไมล์มันหัวดื้อเนี่ยว่าแบบว่าเฮ้ยกูไม่ยอมเว้ยกูจะเปลี่ยนอนาคตกูจะช่วยพ่อกูเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม และคือในซีนนั้นอะคือผมขอแทรกนิดนึงนะในซีนนั้นอะเราจะได้เห็นภาพของ โทบี้แม็กไกวร์กับแอนดรูว์การ์ฟิลด์มาโผล่ในเรื่องด้วยนะผม นี่สิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆสำหรับตอนนี้นะผมคือมันจะมาในรูปแบบของภาพโฮโลแกรมนะผมที่ฉายเห็นถึงโทบี้แม็กไกวร์กับแอนดรูว์การ์ฟิลด์นะผมซึ่งอันนี้ผมช็อกมาก แล้วก็มีนักแสดงของภาคHomecoming นะผมที่มาโผล่ในฐานะ มันชื่ออะไรนะ Prowler ใช่ไหมน่าจะใช่นะผมเป็นฐานะ Prowler ที่โดนจับกุมนะผมก็คืออาร์แอรอนของ Miles Morales นั่นแหละแต่ว่า เป็นฉบับคนแสดงที่มาโผล่ในแอนิเมชันนะผม ซึ่งผมว้าวมากๆที่มันเล่นอย่างนี้นะผมคือแบบเฮ้ยมึงเอาแบบคนแสดง live action มาพัวพันกับแอนิเมชันอย่างนี้เลยเหรอวะ แล้วก็ไม่พอนะผมคือ นึกออกใช่ไหมสไปเดอร์แมนแต่ละตัวคือมันจะมีหลายจักรวาลคือมันจะมีแบบหลายภาคใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นภาคแบบเก่าสุดหรือว่าแบบเวอร์ชันเลโก้ก็ยังมีเลยนะคือมันเอามาแบบใส่กับแอนิเมชันของภาคนี้ได้อย่างลงตัวมากๆนะผมส่วนตัวเนี่ยผมชอบภาค2มากกว่าภาคแรกนะผมคือทุกอย่างมันดูแบบ perfect ไปหมดเลยอะ แล้วทีเนี้ยไมล์เนี่ยคือพอมันรู้ว่าพ่อมันจะตายใช่ไหมมันเลยกลับไปที่โลกของมันเนี่ยเพื่อที่จะช่วยพ่อมันแต่พอมันกลับมาที่โลกตัวเองปุ๊บมันรู้ได้ทันทีเลยว่าคือที่เนี่ยไม่ใช่จักรวาลของตัวเองเราจะที่มันภาพวูบวาบใช่ไหม ก็คือ มันไปตามโลกที่แมงมุมมันที่มันโดนแมงมุมกัดนั่นแหละที่แมงมุมมาจากโลก42ใช่ไหม แต่ว่า เราได้รู้ความจริงว่า แมงมุมตัวนั้นเนี่ย มันไม่ได้มาจากโลกของไมล์มันมาจากอีกโลกหนึ่งคือโลกที่42ทีเนี้ยไมล์มันดันลืมไปไงว่าแมงมุมกับตัวไมล์เนี่ยมันอยู่คนละโลกกันมันเลย warp มาที่โลก42แล้วก็ทุกอย่างที่เปลี่ยนไปหมดเลย ทั้งตัวไมล์ที่เป็น Prowler เหมือนอาร์แอรอนแล้วก็ในโลกที่ไม่มีสไปเดอร์แมนอยู่ในโลกนะครับผม แล้วก็เกวนที่พยายามจะรวบรวมสมาชิกคนอื่นๆเพื่อช่วยไมล์ไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์บีพาร์เกอร์เพนนี่พาร์เกอร์อะไรนะสไปเดอร์แมนนัวใช่ไหมแล้วก็สไปเดอร์แฮมนะผม แล้วก็สมาชิกใหม่ๆจากภาคนี้ไม่ว่าจะเป็นสไปเดอร์แมนอินเดียหรือสไปเดอร์พังแล้วก็ตัวอื่นนะผมเพื่อที่จะช่วยไมล์และหนังคือตัดจบแบบอย่างนั้นเลยใช่คือแบบ มันตัดแบบอะไรนะเกวนสเตซี่เปิดประตูมิติออกมาแล้วก็ปุ๊บ to be continue อย่างเงี้ยเลย คือตัดจบแบบละครไทยเลยอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโซนี่มึงกล้าว่ะมึงกล้าเล่าอย่างนี้เลยเหรอวะ คือส่วนใหญ่เวลาเราดูหนังอะไรใช่ไหมคือเวลา MCU หรือแบบการ์ตูนที่มันแบบมีเป็นจักรวาลอะไรพวกเนี้ยหรือแบบซีรีส์อนิเมะญี่ปุ่นเนี่ยคือส่วนใหญ่เนี่ยไอการจบแบบเนี้ยมันจะเป็นการจบแบบที่มันเป็นซีรีส์มากกว่าแบบ to be continue อะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันจะเป็นแนวแบบซีรีส์ยาวมีหลายตอนหลายซีซั่นอย่างงี้ใช่ไหมที่มันจะจบแบบนี้ หรือไม่ก็จะเป็นถ้าเป็นหนังใหญ่จะเป็นแนว end credit มากกว่าที่คือตัวหนังอะคือมันจบในตอนไปแล้วแต่ว่ามันจะมี end credit ที่มันจะโยงไปถึงภาคต่อไปหรือไม่ก็โยงไปถึงฮีโร่คนอื่นๆอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันคือการที่แบบจบในตอนไม่ใช่จบในตอนดิคือจบแบบให้คนดูมันค้างคาอยู่อะว่าแบบเฮ้ยมันจะเป็นไงต่อวะ แล้วก็ในช่วง end credit ที่มันไม่ใช่ end credit หรอกคือหลังจากเครดิตจบไปเนี่ย มันจะมีการแบบบอกใบ้ว่า Miles Morales จะกลับมาในภาค Spider-Man Beyond the Spider-Verse นะผมก็คือภาค 3นั่นแหละ คือบอกแล้วชัดเจนนะผมว่าภาค 3 จะมีชื่อว่า Spider-Man Beyond the Spider-Verse นะผม ก็หวังว่าภาค 3 จะไม่นานเกินเอื้อมนะผมเพราะว่าความห่างระหว่างภาคแรกกับภาค2นะมันห่างกัน 5 ปีเลยนะ ภาคแรกเนี่ยมันมาตอนปี 2018 ส่วนภาค2เนี่ยมันมาตอนปี 2023 เนี่ยแหละ ก็คือห่างกัน 5 ปีเลยนะภาคแรกกับภาค2อ่ะ คือภาคแรกอ่ะ ผมอยู่ประถมต้นไม่ได้เดี๋ยวภาคแรกผมอยู่ประถมปลายอยู่ ภาค2ผมอยู่มต้น คือถ้าภาค3อ่ะมันจะมาในอีก5ปีข้างหน้าเนี่ย คือกูอยู่แบบอะไรนะมัธยมปลายแล้วอะไม่ใช่มัธยมปลายคือกูอยู่มหาลัยแล้วว่าถ้าเป็นตอนนั้นน่ะ คือก็หวังว่ามันจะไม่นานเกินเอื้อมเกินจนเกินไปนะสำหรับภาค3นะ คือผมจะรอแน่ๆแล้วแหละ แล้วก็คะแนนสำหรับหนังเรื่องนี้ผมพูดไปตั้งแต่ต้นแล้วก็คือ 10 เต็ม 10 เลยนะผมคือไม่หักเลยหนังเรื่องนี้ แล้วก็ผมยกให้เลยหนังเรื่องนี้คือหนัง of the year เลยนะผมให้ถ้วยไปเลย คือผมจะมีแผนไปดูหนังเรื่องอื่น ไม่ว่าจะเป็น Transformer หรือว่า The Flash อย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าผมรู้สึกว่าคือไม่ว่ายังไงสองเรื่องนี้คือมึงไม่มีทางจะพีคเท่าเรื่องนี้ได้อีกแล้วอะผมพูดแบบอันนี้ผมอวยสุดๆเลย ก็คือมึงไม่มีทางจะพีคเท่าเรื่องนี้ได้อีกแล้วอะเรื่องนี้มันคือที่สุดของที่สุดของปีแล้วจริงๆอะและผมแนะนำเลยนะ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูแบบเต็มเต็มตาคือผมเชียร์เลย คุณซื้อตั๋วแล้วเข้าไปดูเองเลยดีกว่านะผมดีกว่าแบบดูเถื่อนหรือว่าดูสตรีมมิ่งเงี้ยคือหนังมันคุณภาพดีขนาดเนี้ยไปดูแบบสตรีมมิ่งหรือดูเถื่อนไม่มันหรอกเออดูในโรงภาพยนตร์เนี่ยสะใจกว่าเยอะนะผม ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับภาค Spider-Man Across the Spider-Verse นะผม ก็เมื่อกี้เนี่ยยังไงหนังกับหนังเรื่องนี้ใครที่ไปดูมาแล้วก็แสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย